Civic FD นะคะ เครื่องยนต์ VTEC นะคะ ใครที่กำลังหาอยู่บอกเลยคันนี้ เครื่องเดิมไม่เคยแต่งซิ่งนะคะ รถแบรนด์ตลาดราคาสุดประหยัด ใครที่กำลังหาอยู่ Honda Civic FD นะคะ ปี 2011 เครื่อง 1.8 นะคะ คันนี้ตัว SI VTEC นะคะ ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทนะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มได้เกินอยู่นะคะ ลูกค้าผ่อนสบายๆนะคะ ประมาณ 5,000 บวกลบไม่เกินนี้แน่นอน เรามาดูโฉมของมันกันเลย คันนี้นะคะ บอกเลยว่าถึงจะเป็นปี 11 นะคะ แต่โฉมของเขานะคะ ยังดูไม่เก่าและที่สำคัญนะ ยังเท่อยู่เลย ด้านหน้าของเขานะคะ นี่เลยให้โครเมียมมาค่อนข้างจัดเต็มเลยนะคะ โลโก้นะคะ ใหญ่เลยนะ คันนี้ไฟนะคะ ไฟใหม่ไฟเดิม เรามาดูด้านข้างคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ นี่เลยเริ่มจากล้อเลยนะคะ คันนี้ก็เป็นล้อแม็กเดิมจากศูนย์นะคะ ศูนย์ Honda เลยนะ กับยางปีใหม่กับแม็กขอบ 15 นะคะ ไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ที่แก้มข้างตรงนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างของเขานะคะ สีเดียวกันกับสีตัวรถ และที่สำคัญเขาจะมีกระจกตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ เป็นกระจกมองมุมอับ เรามาดูในส่วนของขอบยางกันบ้างดีกว่านะคะ ขอบยางนี่ยังสภาพดีอยู่เลยนะ เรียกได้ว่าใครได้คันนี้ไปนะคะ ทั้งสภาพทั้งราคานี่คือถูกใจแน่นอนเนาะเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่า ไฟใหญ่ไฟเดิมนะคะ ไฟนี้เขาเรียกว่าไฟแปดเหลี่ยมนะคะ บอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะ ไม่ช้ำไม่โทรมไม่เคยบรรทุกหนัก และที่สำคัญนะคะ ถ้าลูกค้าได้เห็นด้านในนะ บอกเลยว่ารถมันพร้อมใช้งานมากๆ ไม่ช้ำไม่โทรมเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ บอกเลยว่าด้านในนะคะเขาดูสะอาดเรียบร้อยมากเลยนะ นี่ขนาดรถเรายังไม่ได้ทำคลีนเก็บงานเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้านะ อันนี้ก็ดีไซน์มานะคะ ก็ไม่ได้ตกเทรนด์หรือว่าไม่ได้ดูเชยจนเกินไปนะคะ ฟังก์ชันของเขาใช้งานได้ปกตินะ พวงมาลัยนะคะ ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ มีมัลติฟังก์ชันนะคะ ด้านซ้ายมือเล็กน้อยเนาะพวงมาลัย3ก้านนะคะ อันนี้ก็เรียกได้ว่าไม่มีหลุดไม่มีลอกเลยนะคะ ตรงพวงมาลัยเรามาดูในส่วนของเบาะกันบ้างดีกว่า คันนี้เขาให้มาเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นหนังกำมะหยี่นะ อันนี้ก็แน่นอนแหละ มันไม่อมความร้อนนะคะ ลูกค้าที่ได้ไปจอดในที่ตากแดดนะคะ เข้ามานั่งนะคะ ในภายในเลนรูมนะคะ ไม่ร้อนแน่นอน ด้านหลังของเขานะ บอกเลยว่าเรียบร้อยมากๆนะคะ คันนี้ที่สำคัญมียางปูพื้นมาแล้วเรียบร้อยลูกค้าเข้ามาดูไอบอกเลยว่าใครที่กำลังหาอยู่ถูกใจแน่ๆนะคะ ด้านในไม่โทรมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพดานหรือว่าเบาะนะ ใครที่กำลังหาอยู่นะคะ เป็นรถเสริมหรือว่าหารถไว้ใช้งานนะคะ ไว้ไปทำงานหรือว่าเดินทางไม่ได้ไกลมากนะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้เนาะใครที่สนใจอยู่นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0832222203 ค่ะ นึกถึงรถมือสองก็นึกถึงกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ ฝากซีวิคคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย